อ้าว เราชาวสุไหงโกลกนะครับ เราก็เดินทางมาจากโกลกนะฮะตอนนี้เราก็มาพักที่โรงแรม อาดีโฮเทลนะครับ บริเวณ สะพานพระปิ่นเกล้า นะตอนนี้นะครับเรากำลังรวมพลนะครับ ไป ท้องสนามหลวงนะครับ ตอนนี้เราก็ นะฮะรวมตัวกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ประมาณ สี่สิบห้า คนนะครับ เราจะพร้อมกันเดินทาง ไปที่ ถนนราชดำเนินนะครับช่วงนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดิน ไป ที่เวทีราชดำเนินนะครับเอ่อ แต่สังเกตว่า เอ่อ ผู้ชุมนุมบางส่วน เริ่มทยอยกลับออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเวลาตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่ม เราออกจากโรงแรมมา คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือถึงหนึ่งชั่วโมงครับ ในการเดินไปถึงเวทีราชดำเนิน เออเดี๋ยวแต่ว่า <coughs> เดี๋ยวเราต้องแวะรับ ชุดที่มาก่อนหน้าเรา ที่มารถรถรถบัสคันที่สองนะครับรู้สึกว่าจะอยู่ โรงแรมที่ใกล้ๆกับราชดำเนินเลยแต่เราอยู่ไกลหน่อย เดี๋ยวเจอกันครับ
โอ้มันเนี่ยเสียงนกหวีดวุ้ยวุ้ยวุ้ยกูคุกคืนฟังแล้วตายเถอะ
วัดวัดวัดเฮ้ย เอ่อเราเดินมาได้สักพักแล้วนะครับตอนนี้ อยากให้ดูตรงสะพานข้างหน้า คนเยอะมากครับโอ้โหเต็มสะพานเลย ปิดถนนซีกหนึ่งเดินเลยนะครับ รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับตอนนี้ เขาเรียกสะพานน่าจะเป็นสะพานปิ่นเกล้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อครับ
เอาสุไหงโกลกมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง รับบัตรก่อนครับรับบัตรก่อน รับบัตรก่อนครับรับบัตรก่อน
นำบัตรนำบัตรนำบัตรแลกตั๋ว แลกตั๋วเข้าเวที เอามาอีกใบครับผม เอาได้แล้วครับไม่ต้องแล้ว
แต่ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่เปลี่ยนวุฒิสภาเป็นสภาผัวสภาเมียเนี่ย แล้วศาลท่านได้สั่ง
หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย เอาให้รถหลบก่อนครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบกิโล จากการเดินทางอย่างโตโลดครับ
เหมือน ของที่น่ากินมีพวกเหี้ยมาลุมกิน
ออกงานมาแล้วมวลประชาชนใจเกินล้าน